เอาละครับก็ต้องขอกล่าวสวัสดีเพื่อนๆชาว GameFi ทุกคนด้วยนะครับ ในคลิปนี้ผมจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับ 10 เกม NFT สายฟรีเล่นได้ ภาพสวย ระบบดี แถมสนุกอีกต่างหาก แต่ก่อนจะไปรับชมกัน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปใหม่ต่อไปด้วยนะครับ เกมแรกที่ผมจะมายกมาพูดนั้นก็คือเกม Crazy Defense Hero เกมนี้เป็นเกมแนว Tower Defense หรือว่าแนวป้องกันหอคอย ที่เราเนี่ยจะต้องจัดการ์ดตัวละครที่มีหลากหลายประเภท เพื่อออกไปตะลุยตามด่านต่างๆภายในเกม ซึ่งในแต่ละด่านก็จะมีศัตรูที่มีความสามารถพิเศษมากมายหลากหลายแตกต่างกัน บางตัวเนี่ยป้องกันเวท บางตัววิ่งเร็ว หรือบางตัวเนี่ยก็สามารถเรียกลูกน้องออกมาได้ แต่ประเด็นหลักๆ คือพวกนี้เนี่ยมันจะออกมาบุกรุกโจมตีฐานของเรานะครับ หน้าที่ของเราก็คือการวางการ์ดหรือว่าใช้งานการ์ดลงไปตามจุดต่างๆบนแผนที่ เพื่อคอยขัดขวางไม่ให้พวกศัตรูเนี่ยบุกเข้ามา ถ้าหากว่าป้องกันสำเร็จก็จะได้ไอเทมที่เอาไว้เพิ่มค่าสถานะของการ์ดเรา ซึ่งการ์ดแต่ละใบเนี่ยก็จะต้องการไอเทมเพิ่มระดับ หรือว่าต้องการไอเทมเพิ่มสถานะต่างกันออกไปด้วยนะครับ เหรียญของเกมนี้มีชื่อว่า Tower Token วิธีการได้มาคือเราเนี่ยจะต้องคอยไปทำกิจกรรมเช็คอินบนเว็บไซต์ของเขาในทุกๆวัน ซึ่งกิจกรรมนี้มันจะเริ่มต้นทุกเดือนนะครับ เมื่อถึงสิ้นเดือนเนี่ยกิจกรรมนั้นก็จะจบลง พร้อมกับการแจกเหรียญที่เราเข้าไปเช็คอินเอาไว้ ยิ่งเข้าไปทำทุกวันเนี่ยก็ยิ่งได้เยอะนะ แต่การจะทำกิจกรรมนี้ได้ บัญชีเกมของเราจะต้องเลเวล 22 ก่อน แล้วพอขึ้นเดือนใหม่ กิจกรรมอันใหม่ก็จะเข้ามา ซึ่งหลักๆเกมนี้ก็จะรันอยู่บน Polygon Chain นะครับ เพราะฉะนั้นทุกครั้งที่เรากดเช็คอินเนี่ยก็ต้องเสียค่าแก๊สเป็นเหรียญเมติกด้วยนะ แต่ไม่ต้องกังวลนะครับ เพราะว่า chain นี้เนี่ยค่าแก๊สเขาค่อนข้างถูกนะ เกมที่ 2 Morning Moon Village เกมนี้เป็นเกมแนวปลูกผักทำฟาร์มจากค่าย Bitkub Chain โดยเราเนี่ยจะได้รับบทเป็นตัวละครในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง ในทุกๆ 2 ชั่วโมง ตัวเกมเนี่ยจะให้หินพลังงานสีฟ้ามา 1 ก้อน เป็นหินที่เอาไว้ใช้สำหรับการเข้าป่าหาของ หิน 1 ก้อนเนี่ยใช้สำหรับการเข้าป่าได้ 1 ครั้งนะครับ แล้วในป่าของเกมนี้เนี่ยก็จะมีหลากหลายสถานที่ด้วยนะ ซึ่งในแต่ละสถานที่ก็จะให้ของตอบแทนแตกต่างกันออกไป ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเป็นป่าดอกไม้เนี่ยเขาก็จะให้ของตอบแทนเป็นพวกรังผึ้ง ไม้ หินต่างๆ ดอกไม้สีเหลือง ดอกไม้สีชมพู แล้วก็ผลไม้ชนิดต่างๆนะครับ ส่วนถ้าเป็นป่าแหล่งอื่นหรือว่าพื้นที่อื่นเนี่ย ก็จะให้ของแตกต่างกันออกไปจากนี้เล็กน้อยนะ ซึ่งทุกอย่างที่เก็บได้ในป่าก็สามารถเอาไปขายเป็นเงินได้ทั้งหมดเลยนะครับ นอกจากนี้เรายังสามารถตัดไม้ทุบหินภายในป่า แล้วเอามาแลกเปลี่ยนเป็นเมล็ดผักชนิดต่างๆ ที่ใช้สำหรับการปลูกได้ด้วยนะ เมื่อผักชนิดนั้นโตแล้ว เราก็จะสามารถเก็บเกี่ยวผลผลิต แล้วก็นำมันไปขายให้กับตัวละครในเกม เพื่อแลกเปลี่ยนเป็นเหรียญลูมิ ซึ่งเป็นเหรียญที่สามารถแลกเปลี่ยนเป็นเงินจริงได้อีกทีหนึ่งด้วยนะครับ แล้วก็เป็นเหรียญหลักของเกมนี้นะ โดยส่วนตัวเนี่ยมองว่าเกมนี้เป็นเกมที่มีรูปแบบการเล่นแล้วก็การหาเงินที่หลากหลายมากๆเลยละครับ เกมที่ 3 mir4 เกมนี้เป็นเกมแนว MMORPG จาก WeMixChain หนึ่งในเกมที่ทำให้กระแสของเกม NFT สายฟรีเล่นได้เนี่ยโด่งดังขึ้นมาแบบก้าวกระโดด ภายในตัวเกมเราจะได้เลือกอาชีพในการเล่นมา 1 อาชีพ เพื่อสร้างตัวละคร แล้วนำไปเล่นในเซิร์ฟเวอร์ต่างๆ ที่มีอยู่มากมาย จากนั้นหน้าที่ของเราก็คือการปั้นตัวละครให้เก่งขึ้นเรื่อยๆ ยิ่งตัวละครเราเก่งมากเท่าไหร่ ก็จะยิ่งสู้กับผู้เล่นอื่นได้ง่ายขึ้น แถมมีรายได้เพิ่มขึ้นตามมาด้วยนะครับ เพราะว่าเกมนี้เนี่ยเป็นเกมที่เราสามารถต่อสู้กับผู้เล่นคนอื่นได้นะ แต่ก็ต้องดูด้วยว่าพื้นที่นั้นเนี่ยเขาเปิดให้สู้กันแบบไม่ต้องติดบทลงโทษหรือเปล่า เหรียญในเกมนี้จะมี 2 เหรียญนะครับ ก็คือเหรียญดาโคแล้วก็เหรียญไฮด้า เมื่อก่อนเนี่ยการหารายได้หลักๆของเกมนี้คือการเอาตัวละครที่มีเงื่อนไขครบตามกำหนดของเกมออกไปขุดแร่ในเหมืองต่างๆ แต่เนื่องจากว่าตอนนี้เหรียญราคาค่อนข้างตกหนักมากๆ วิธีนี้เลยได้รับความนิยมน้อยลงนะครับ คนส่วนใหญ่เลยเปลี่ยนวิธีหาเงิน เป็นการเก็บวัตถุดิบในการเพิ่มความเก่งของตัวละครตามพื้นที่ต่างๆในเกม แล้วเอามาบรรจุเป็นกล่องขายด้วยสกุลเงินเหรียญไฮด้าบนเว็บไซต์ XDago แทน แต่ว่าวิธีการหาเงินผ่านการขุดเหมืองก็ใช่ว่าจะหมดไปนะครับ เพราะว่าคนที่มีจอเยอะๆเนี่ยเขาก็เปิดตัวละครได้หลายตัว ซึ่งมันก็ยังใช้วิธีในการขุดเหมืองหาเงินได้อยู่เหมือนเดิมนะ เพียงแค่ว่ามันอาจจะนานขึ้นมานิดหน่อย เกมที่ 4 rollercoin เกมนี้เป็นเกมแนวจำลองการขุดเหมืองเหรียญต่างๆ ด้วยการ์ดจอภายในเกม ซึ่งเหรียญที่ขุดออกมาได้เนี่ยก็สามารถเอามาแลกเปลี่ยนเป็นเงินจริงได้ด้วยนะครับ หน้าที่หลักๆของเราก็คือการจะเข้าไปเล่นเกมต่างๆบนเว็บไซต์ของเขาเพื่อเพิ่มแรงขุดให้กับเหมืองของเรา ยิ่งเล่นเกมเยอะ ยิ่งเล่นเกมไปได้ไกลแค่ไหน แรงขุดเนี่ยก็จะยิ่งเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะ แต่ถ้าใครขี้เกียจเล่นเกมก็สามารถเข้าไปซื้อการ์ดจอเพิ่มเพื่อเอามาขุดได้ ยิ่งเรามีการ์ดจอขุดเหมืองเยอะแล้วก็จะยิ่งได้รับเหรียญที่ได้จากการขุดเยอะขึ้น เหมือนกับการซื้อของมาขุดในโลกจริงเลยนะ เพียงแค่ว่าราคาเนี่ยกับผลตอบแทนมันจะแตกต่างกันไปเยอะสักหน่อยนะ เหรียญของเขามีให้เลือกขุดหลายอย่าง มากๆด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเหรียญ Bitcoin เหรียญ Dogecoin เหรียญ Matic เหรียญ rollercoin แล้วก็เหรียญ Ethereum แล้วก็เหรียญอื่นๆที่จะตามมาอีกมากมายในอนาคตนะครับ แต่ว่ายิ่งคนขุดเหรียญเดียวกันกับเราเยอะมากขึ้นเท่าไหร่กำไรที่จะได้มาเนี่ยก็จะถูกแบ่งมากขึ้นตามไปด้วยนะ อย่างเช่นถ้าช่วงนี้คนขุดบิตคอยเยอะ ถ้าเราไปร่วมแจมขุดบิตคอยด้วยเนี่ยเราก็จะได้ผลตอบแทนน้อย วิธีการคือเราจะต้องเลี่ยงไปขุดเหรียญที่คนเขาขุดกันน้อยๆนะครับ แต่วันดีคืนดีเนี่ยทางผู้พัฒนาเขาก็อาจจะเปิดกิจกรรมเพิ่มแรงขุดให้กับเหรียญที่อยู่ในเกมให้เราด้วยนะ อันนี้ต้องคอยตรวจสอบข่าวดูดีๆว่าเวลาไหนที่เขาจะมีกิจกรรมนี้เข้ามาสำหรับสายฟรี นอกจากจะสามารถเล่นเกมเพื่อเพิ่มแรงขุดได้แล้ว ยังสามารถทำกิจกรรม Battle Pass ในแต่ละช่วงเวลาเพื่อรับของรางวัลได้ด้วยนะครับ ซึ่งบางกิจกรรมเนี่ยมันก็จะมีการแจกการ์ดจอฟรีด้วยนะ อันนี้ห้ามพลาดสุดๆ ตามปกติของเกม NFT สายฟรีเล่นได้เนอะที่สายฟรีเนี่ยจะต้องใช้แรงเวลาในการทุ่มเพื่อเล่นนะครับ เกมที่ 5 widiland เกมนี้เป็นเกมแนวปลูกพืช ทำฟาร์ม เลี้ยงสัตว์ แล้วก็ผลิตอาหาร เพื่อทำตามภารกิจประจำวันที่เกมส่งมาให้เราสำเร็จ ถ้าหากว่าเป็นสายฟรีเนี่ยจะได้มาแค่ 1 ภารกิจต่อวัน แต่ถ้าเป็นสายลงทุน ยิ่งลงทุนมากก็จะยิ่งได้ภารกิจต่อวันเยอะ แล้วก็จะได้รางวัลเป็นเหรียญของเกมเยอะตามไปด้วยเช่นเดียวกัน หน้าที่หลักๆของเราก็คือการควบคุมคนงานให้ทำหน้าที่ผลิตของ แล้วนำของที่ได้เนี่ยไปส่งตามออเดอร์ที่ตั้งอยู่บนกลางสนาม ซึ่งในแต่ละออเดอร์ที่ขึ้นมาเนี่ยก็จะมีความยากง่ายแตกต่างกันไปด้วยนะครับ ถ้าเป็นสายฟรีคือทำแค่ออเดอร์ให้ครบตามภารกิจประจำวันก็คือจบแล้ว แต่ถ้าเป็นสายลงทุนก็จะมีภารกิจอื่นเพิ่มเติมมาด้วย ยิ่งลงทุนเยอะเราก็จะต้องยิ่งใช้เวลาเยอะในเกมนี้นะ โดยเหรียญของเกมนี้จะมี 2 เหรียญนะครับ ได้แก่เหรียญ widiland ที่เป็นเหรียญหลัก แล้วก็เหรียญ VDSO ที่เป็นเหรียญรอง ซึ่งทั้ง 2 เหรียญเนี่ยก็รันอยู่บน chain BSC ทั้งคู่เลยนะ รางวัลภารกิจประจำวันเนี่ยจะได้เป็นเหรียญ VDSO ส่วน widiland เป็นเหรียญหลักที่เอาไว้ใช้ลงทุนเปิดกล่อง ซื้อพื้นที่ ซื้อตัวละครเท่านั้นนะ แล้วด้วยความที่เขาเนี่ยแยกหน้าที่ของเหรียญออกเป็น 2 แบบ เลยทำให้ราคาร่วงลงมาหนักแบบหนักมากๆ อันนี้ก็แล้วแต่การตัดสินใจของทุกคนเลยแล้วกันนะครับ ว่าจะเล่นต่อหรือว่าพอแค่นี้ เกมที่ 6 Gunship Battle Crypto Conflict เกมนี้เป็นเกมแนว RTS ธีมสงครามบนน่านน้ำ รันอยู่บน chain WEMIX หน้าที่หลักๆของเราก็คือการสร้างแล้วก็จัดการกองทัพให้ยิ่งใหญ่และก็แข็งแกร่งมากขึ้น เพื่อที่จะสามารถต่อกรกับศัตรูได้ไม่ว่าจะหน้าไหนก็ตาม นอกจากนี้เนี่ยยิ่งเราทำให้กองทัพเราเก่งขึ้นเท่าไหร่ ก็จะยิ่งสามารถหาเงินได้จากการเข้าไปขุดแร่ไทเทเนียมตามเกาะต่างๆ ได้มากขึ้นเท่านั้นด้วยนะครับ แต่ก่อนที่เราจะเริ่มทำการแลกเปลี่ยนเหรียญหรือว่าแร่เป็นเงินจริงภายในเกมนี้ได้เนี่ยเราจำเป็นจะต้องทำตามเงื่อนไขของเกมซะก่อนนะ ซึ่งต้องขอบอกเลยว่าถ้าเป็นสายฟรีเนี่ยอาจจะต้องใช้เวลานานหน่อยนะ แต่ถ้าเป็นสายลงทุนก็จะสามารถเริ่มแลกเปลี่ยนเหรียญหรือว่าแลกเปลี่ยนแร่ได้ง่าย ๆ เลย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นการที่เราจะเลือกขุดอย่างเดียวเนี่ยมันก็จะไม่ใช่เรื่องที่ดีเสมอไปในเกมนี้นะครับ เพราะว่ามันสามารถบุกแย่งเกาะตอนเราขุดได้นะ ถ้าหากว่าเราไม่เก่งพอ หรือว่าเราไม่มีเพื่อนเยอะพอ ก็อาจจะต้องใช้เวลาเล่นเกมนี้นานหน่อย เกมที่ 7 Rise of Star เกมนี้เป็นเกมแนว RTS ธีมสงครามอวกาศ รันอยู่บน chain WEMIX เหมือนกัน รูปแบบการเล่นเนี่ยจะคล้ายกันกับเกม Gunship Battle Crypto Conflict เลยนะ แต่มันจะมีบางจุดที่ไม่เหมือนกัน แล้วก็เป็นการทำให้ 2 เกมนี้เนี่ยแตกต่างกันนิดหน่อยด้วย หลักๆ แล้วการเล่นส่วนใหญ่ก็จะคล้ายกันเลย ซึ่งก็คือการที่เราเนี่ยต้องจัดการกองทัพขยายกองทัพ หรือทำยังไงก็ได้ให้กองทัพของเราเก่งขึ้น เพื่อที่จะสามารถเอาไปสู้กับกองทัพของคนอื่นๆได้ ทั้งสู้เพื่อแย่งชิงทรัพยากรที่จะเอามาเพิ่มความเก่งให้กับฐานทัพของเรา แล้วก็สู้เพื่อแย่งแร่ในเกมที่สามารถนำมาแลกเปลี่ยนเป็นเงินจริงได้ ยิ่งเราเก่งเท่าไหร่ ยิ่งเรามีพรรคพวกเยอะเท่าไหร่ ก็จะยิ่งได้เปรียบในการเล่นเกมแนวนี้นะครับ ความแตกต่างระหว่างเกมนี้กับเกม Gunship Battle Crypto Conflict คือเกมนี้เนี่ยสามารถแย่งแร่ของฐานทัพผู้เล่นอื่นได้ด้วยนะ วิธีในการเก็บแร่ให้ปลอดภัยก็คือการเปิดโล่ป้องกันนั่นเอง หรือว่าอีกวิธีหนึ่งก็คือการเพิ่มสถานะแหล่งที่เอาไว้ใช้ในการเก็บแร่ให้สูงขึ้นด้วย เพื่อที่จะเพิ่มขีดจำกัดในการป้องกันการโดนปล้นให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ แถมถ้าหากเป็นสายฟรี ยานที่ใช้ในการขุดจะมีวันหมดอายุการใช้งานด้วยนะ เพราะฉะนั้นเราก็เลยจำเป็นจะต้องรีบขุดแร่ เพื่อเอามาสร้างยานขุดที่ไม่มีวันหมดอายุขึ้นมา ก่อนถึงเวลาที่ยานเก่าจะหายไป และอย่างสุดท้ายที่ต่างกันก็คือจำนวนแร่อันมหาศาลที่เราจะต้องใช้ในการแลกเปลี่ยนเป็นเหรียญของเกมนี้นั่นเอง ซึ่งเหรียญของเกมนี้มีชื่อเรียกเต็มๆว่าซิลทริเรียมนั่นเองนะครับ เกมที่ 8 a3 Still Alive เกมนี้เป็นเกมแนว MMORPG ที่รันอยู่บน chain Marblex Chain เป็นเกม NFT จากค่ายยักษ์ใหญ่อย่าง Netmarble ที่เราๆเนี่ยน่าจะคุ้นเคยกันดีนะ แต่ตอนนี้ตัวเกมยังไม่เปิดให้ผู้เล่นสามารถเอาเหรียญไปแลกเปลี่ยนเป็นเงินจริงได้นะ เพราะว่าตัวกระเป๋าหลักอย่าง Marblex Wallet เนี่ย ยังไม่พร้อมในการเทรดเหรียญทำได้เพียงแค่การหลอมแร่ในเกมที่ไปหามาได้เนี่ย ให้กลายเป็นเหรียญที่มีชื่อว่า Inetrium เท่านั้น ซึ่งส่วนตัวมองว่าเขาน่าจะกำลังเปิดตัวให้แลกได้เร็วๆนี้แล้วนะครับ ยังไงก็ต้องรอติดตามข่าวสารกันต่อไปอีกที หน้าที่หลักๆของเราช่วงเริ่มต้นก็คือการกดกระโดดเลเวลให้ไป 160สำหรับสายฟรี หรือซื้อแพ็คกระโดดไปเลเวล 190สำหรับสายลงทุน เพื่อที่จะสามารถเข้าไปขุดแร่ใน dungeon ที่ทางตัวเกมเปิดให้เราเข้าไปได้ แล้วก็เอาแร่ที่หามาได้จากการเข้า dungeon เนี่ยมาแลกเปลี่ยนเป็นเหรียญ Inetrium อีกทีหนึ่งแต่ก็ต้องขอบอกก่อนนะครับว่าภายใน dungeon ขุดแร่เนี่ยตัวละครของเราจะต้องมีเลเวลตั้งแต่ 190 ขึ้นไปก่อนนะถึงจะสามารถเข้าไปขุดได้ เพราะฉะนั้นสายฟรีที่เริ่มต้นด้วยการกระโดดมาเลเวล 160 แต่ว่าไม่ได้ซื้อแพ็คอาจจะต้องทำการปั้นตัวละครขึ้นมาอีกสักหน่อยหนึ่งนะ สิ่งที่ทำให้ผมหยิบยกเกมนี้มาทั้งที่ยังไม่รู้ราคาเหรียญเลยก็คือ รูปแบบการเล่นแล้วก็กราฟิกภายในตัวเกมเนี่ยค่อนข้างน่าสนใจมากๆ แถมยังมีระบบที่แปลกใหม่และก็หลากหลายแตกต่างจากเกม MMORPG อื่นๆ อีกต่างหากนะ ไม่ว่าจะเป็นระบบสัตว์เลี้ยง ระบบคู่หู ระบบชุดสวมใส่ ระบบ Battle Royale และอื่นๆ อีกมากมาย ที่เราเนี่ยจะได้พบเจอในตัวเกม เกมที่ 9 skyweaver เกมนี้เป็นเกมแนว Card Battle ให้อารมณ์การเล่นคล้ายกันกับเกม Hearthstone หรือว่าเกม Legend of Runeterra เกมเมอร์สายดวลการ์ดเนี่ยไม่ควรพลาดเลยนะครับ เพราะนอกจากจะเล่นสนุกได้แล้ว ยังสามารถเอาการ์ดที่ได้เนี่ยไปขายเป็นเหรียญได้อีกด้วยนะ แต่ก็ต้องขอบอกก่อนว่าเกมนี้ไม่มีเหรียญของตัวเองนะครับ เพราะว่าเขาใช้เหรียญ Stable Coin อย่าง USDC ที่รันอยู่บน Polygon Chain มาใช้งานกับระบบซื้อขาย Marketplace แล้วก็ระบบต่างๆภายในเกม หมดห่วงเรื่องของค่าแก๊สแพง แล้วก็เรื่องของราคาเหรียญร่วงหนักได้เลย แต่ในทางกลับกันกำไรจากการที่เหรียญพุ่งก็จะไม่มีให้เห็นง่ายๆด้วยนะ เพราะว่ามันคือ stable coin นะราคาเนี่ยมันอิงตามเหรียญ US ดอลลาร์หลักของโลกอยู่แล้วนะ หน้าที่หลักๆในเกมนี้ก็คือการเล่นการ์ดเก็บเลเวลตัวละครของเราเอง ด้วยการไต่ rank ยิ่งเราอัปเกรดเลเวลสูงขึ้น แล้วก็จะได้การ์ดใหม่เพิ่มขึ้นทุกครั้งจากการอัปเกรด แต่การ์ดที่ได้มาจากการอัปเกรดเนี่ยจะไม่สามารถเอาไปซื้อขายได้นะครับ วิธีการหาการ์ดที่สามารถซื้อขายได้จะมีทั้งหมด 2 วิธี ได้แก่การไต่ rank ให้สูงขึ้นเมื่อจบสัปดาห์ เขาก็จะให้การ์ดที่สามารถขายได้กับเรา แต่อันดับ rank ของเราก็ต้องดีระดับหนึ่งด้วยนะครับ ยิ่งอันดับสูงเนี่ยก็จะยิ่งได้การ์ดเยอะนะ ส่วนอีกวิธีหนึ่งก็คือการเอาการ์ดที่ได้จากการไต่ rank เนี่ยไปย่อยเป็นตั๋วสีทอง เพื่อเอามาใช้ในการแข่งในห้องที่มีชื่อว่า Conquest เป็นห้องที่จะเปิดให้ผู้เล่นเข้าไปท้าทายความสามารถในการดวลการ์ด ยิ่งเราชนะติดต่อกันเยอะๆในห้อง Conquest แล้วก็จะยิ่งได้การ์ดที่ราคาแพงแล้วก็ระดับสูงมากขึ้น ซึ่งการขายเนี่ยมันก็จะมีอีก 2 แบบ ก็คือการขายให้กับผู้เล่นใน Marketplace แล้วก็การขายกับตัวเกมตรงๆเลย โดยให้เกมเนี่ยประเมินราคาให้นะ พร้อมกับมอบเหรียญ USDC ให้เรา รายละเอียดต่างๆในเกมนี้ผมได้ทำคลิปเอาไว้แล้วนะครับ สามารถเข้าไปรับชมกันได้เลยนะ เกมที่ 10 Legend of Pandonia และในที่สุดเราก็เดินทางมาถึงเกมที่ 10 กันแล้วนะครับ ซึ่งเกมนี้เนี่ยเป็นเกมแนวแฟนตาซี RPG Auto Battle นะ ที่รันอยู่บน Ethereum Mainnet เพราะฉะนั้นค่าแก๊สเลยจะแพงเป็นพิเศษเวลาถอนเหรียญนะ โดยภายในตัวเกมนี้เราจะต้องจัดทีมออกไปตะลุยตามเกาะตามด่านต่างๆ พร้อมกับมีเนื้อเรื่องภาษาไทยให้เราอ่านด้วยเพลินๆนะซึ่งในแต่ละด่านเนี่ยก็จะมีศัตรูที่มีธาตุแล้วก็ความเก่งแตกต่างกันออกไปด้วย ถ้าหากว่าเราจัดทีมที่แพ้ทางไปก็มีโอกาสที่จะล้มเหลวได้เหมือนกัน เป็นเสน่ห์อีกอย่างหนึ่งของเกมแนวนี้นะครับ ที่นอกจากเราจะต้องจัดทีมให้เก่งแล้ว ก็ต้องคำนึงเรื่องของการแพ้ทางธาตุด้วยนะ เท่านั้นยังไม่พอ ตัวเกมเนี่ยยังมีระบบให้เราเล่นอีกเพียบเลย ไม่ว่าจะเป็นระบบการตะลุย dungeon หาของมาอัปเกรดตัวละคร ระบบการตะลุยหอคอย ระบบการแข่งขันไต่อันดับทัวร์นาเมนต์ ระบบการต่อสู้ raid boss guild ระบบการสวมใส่อุปกรณ์ต่างๆให้กับตัวละคร ระบบการ combo ความสามารถกันระหว่างตัวละครที่มีเนื้อเรื่องเชื่อมโยงกัน ระบบการแพ้ธาตุ และระบบอื่นๆอีกมากมายที่รอให้เราเนี่ยไปค้นหาภายในเกม ที่สำคัญคือเกมนี้ภาพสวยมากๆนะ แถมตัวละครยังน่ารักสุดๆอีกด้วย เหรียญในเกมนี้คือเหรียญ Pendo Coin นะครับ เราเนี่ยจะได้มาจากการทำภารกิจประจำวัน ได้จากการทำ quest ต่างๆ แล้วก็ได้จากการจบการแข่งขันทัวร์นาเมนต์นะครับ เป็นเหรียญที่ไม่ได้หายากเกินไปนะ สายฟรีก็สามารถมีเป็นของตัวเองได้ แถมเหรียญนี้ยังสามารถเอาไปสุ่มกาชาตัวละครเพิ่มทีมได้ด้วยนะ ส่วนเรื่องการถอน อันนี้อาจจะยากหน่อย เพราะว่าเราเนี่ยจะต้องเก็บสะสมให้ครบ 1,000 เหรียญ ถึงจะถอนออกมาได้ แถมถ้าหากว่าเราถอนในช่วงที่พลังทีมตัวละครน้อยๆ เราก็จะต้องเข้าไปแย่งถอนเหรียญกับคนจำนวนมากในทุกๆ 7 โมงเช้าด้วยนะครับ เพราะมันเป็นช่วงรีเซ็ตของเกมนี้พอดีนะ เคล็ดลับในการถอนง่ายๆ คือ เราจะต้องปั้นทีมให้พลังสูงๆนะ เพราะว่ายิ่งพลังสูงเนี่ยคนก็จะยิ่งน้อย เวลาถอนเหรียญก็จะแย่งกันน้อยเหมือนกันแนะนำว่าให้ปั้นทีมตัวละครสักประมาณ 150,000 ขึ้นไปนะ ถึงแม้ว่ามันจะใช้เวลานานมากๆ แต่ถ้าเกิดว่าเราทำได้เนี่ย มันก็จะแลกมากับการที่เราไม่ต้องไปแย่งถอนเหรียญกับคนเยอะๆตอนเช้านะ เป็นยังไงกันบ้างครับกับคลิป 10 เกม NFT สายฟรีเล่นได้ ที่ผมได้หยิบยกมาพูดถึงกันในวันนี้ เรียกได้ว่าแต่ละเกมเนี่ยน่าเล่นสุดๆไปเลย ถ้าหากว่าใครชื่นชอบเกมไหน หรือว่าอยากให้มีเกมไหนเข้ามาเป็นพิเศษอยากมีเกมไหนแนะนำเป็นพิเศษ ทุกคนสามารถเข้ามาร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ เรื่องข้อมูลในคลิปนี้มันอาจจะไม่ได้เอามาพูดทั้งหมดนะ เพราะว่าอยากให้คลิปมันกระชับเนาะ จะได้ดูง่ายๆ ถ้าเกิดว่าสนใจเกมนั้น ก็สามารถกดเข้าไปคลิกในลิงก์เว็บไซต์ แล้วก็หาข้อมูลเพิ่มเติมกันได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในโอกาสหน้าถ้าอยากรู้ว่าคลิปต่อไปจะเป็นอะไร ก็อย่าลืมกดซับเอาไว้ด้วยนะครับ